วันนี้อยู่ในเกม Sakura School Simulator กันอีกแล้ว หลังจากเราหายกันไปนานเนาะ เราก็เลยไปไล่คอมเมนต์อ่านดูนะคะ มันมีคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์หนึ่งนะคะ บอกว่า เอ้ย ช่วยสอนมีลูกหน่อยได้ไหม แล้วก็แบบ อ๋อ โอเคได้ คอมเมนต์นี้น่าสนใจดี ก็เลยแบบวันนี้นะคะ ก็เลยมาจัดทำคลิปให้เลยเนาะ อันดับแรกนะคะ ในตัวเกมของเขาเนี่ย มันไม่สามารถท้องได้ใช่ไหมอะ เราก็เลยต้องหาคนนะคะ ก็อาจจะต้องไปที่โรงเรียนก็ได้ นี่ มีคนมายัง นี่มีคนมาแล้วอะไรเงี้ย เราก็แบบแต่เดี๋ยวนะ ก็เดินตามเขาไป เพราะว่าเราอยากมีลูก แต่ว่าถ้าเกิดยังไงมันจะแบบไม่สะพายกระเป๋าใช่ไหมอ่ะ ไปดูกันก็คือเหมือนแบบมีเด็กมาแล้ว เด็กมาแล้วอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบเดินไปหาเขาเลยนะ อ้าว แล้วเสร็จทีนี้นะคะ กดตามเลยนะคะ กดไปที่คำว่า talk อะค่ะ ที่พูดคุยเนาะ แล้วก็กดที่เสื้อผ้าเลย แล้วเราก็เลื่อนขึ้นหาคำว่า baby นะคะ นี่มันจะมี baby 1 กับ baby 2 ก็แล้วแต่นะว่าเราอยากได้รูปแบบไหน อยากได้รูปแบบ ตัวเล็กจิ้มลิ้มกับ ตัวโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยเขาอะแบบยังไม่เดินตามเรามาใช่ไหม เราก็ไปกดที่คำว่า talk ใหม่นะคะ แล้วก็กดที่ talk พูดคุยอะไรกันแบบเนี้ยแบบชมอะไรเนี้ย แล้วก็กดที่ come with me เลยค่ะ เขาก็จะตามเรามาเลย เอ้ย น่ารัก เห็นไหม เห็นไหม แล้วเสร็จทีนี้เราก็สามารถอุ้มได้เนาะ แล้วก็เล่นพ่อแม่ลูกได้เลยทีนี้ เอ้ย เห็นไหม มีลูกแล้วลูกชาย ตามสบายเลยค่ะ ว่าอยากมีลูกกี่คน แล้วก็แค่ไปทำตามเหมือนที่สอนไปเมื่อกี้เลยเนาะ ไปเดี๋ยวเราจะว้าร์ปไปบ้านพ่อกัน นี่ มีลูกแล้วกลับมาจากเมืองนอกอะไรเงี้ย น่ารัก จิ้มลิ้ม โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ มาสอนแบบคร่าวๆว่ามีลูกมียังไง สำหรับใครที่อยากให้สอนอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย